อันนี้คลิปรถ COMMUTER นะคะกองกลมนะคะ อันนี้ผมจะให้ดูว่าใส่ตรงกองข้างล่างใต้รถน่ะใส่ยังไงนะคะ อยู่ฝั่งคนขับอะค่ะ ข้างล่างใต้หน้ากระจัง อันนี้ใส่รหัสอะไรพ่อ รหัสอะไร
เอา TX
รหัส TX ค่ะ ค่ะเอาด้านปลายแหลมเข้านะคะ
เอาใส่ทางหงายอย่างเงี้ย
หงายเข้าไป
ใส่เข้าไปในสุ่ม ที่โลตัสอ่ะ
เนี่ยค่ะ ใส่ตามนี้เลยใส่เข้าไปในสุ่มด้านปลายแหลมเข้านะคะ
ที่อ่ะ
หลังคาสูงอะค่ะ
อ้าวปุ่มเข้าไปถ่าย เข้าไปแล้ว
อันนี้อุปกรณ์เข้าไปแล้วนะคะ
ปุ่มเข้าไปถ่าย
เนี่ยค่ะ
มีไฟส่องเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวประกอบกลับนะคะ เอากองกลับเข้ามาใส่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้อุปกรณ์เข้าไปแล้ว
มีไฟส่องเนี่ย
เนี่ยนะคะ เห็นแล้วนะคะ เนี่ยเอาด้านปลายแหลมเข้านะคะ อุปกรณ์เราอยู่อย่างนี้นะคะสำหรับรถ COMMUTER กองกลมนะคะ เข้าไปแล้วจะล็อกแล้วก็เอากองกับใส่เข้าไปเดิมเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาใส่หน้าเครื่องต่อทีนี้มาหน้าเครื่องกันนะคะ รถตู้ COMMUTER นะคะ กองกลมนะคะ ค่ะ อันนี้เครื่องจะเป็นเครื่องเดียวกับพวกวีโก้นะคะ
วีโก้2005
ค่ะ เครื่องเดียวกับวีโก้2005อ้าว บอกอุปกรณ์ก่อนสิ
เนี่ยจะใส่ตัววีโก้
ใส่รหัส VGO ค่ะ นะคะ รหัส VGO
VGO บีบนิดนึงมันเด้งได้
ค่ะ เอาเข้าปากท่อไอดีอะค่ะ ลิ้นเร่งนะคะ
ปากท่อเนี่ยเข้าไปแล้ว
เอาปลายแหลมบีบเข้านะคะอุปกรณ์มีบานขอบนะคะ
นะ
ก็จะล็อกพอดีกับท่ออะค่ะ
ล็อกเลย พอดีเข้าไปแล้ว
เนี่ยค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ เครื่องเดียวกับวีโก้2005นะคะ เราถอดคอยางออกมาเนี่ยค่ะ ถอดคอยางเส้นนี้ออกมานะคะ จะเจอปลาคออลูมิเนียมนะคะ เอาอุปกรณ์รหัส VGO นะคะ ใส่ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ COMMUTER กองกลมใส่2ตัว
แล้วก็ยางท่อเสียวสูงกลับเข้าที่เดิม
นะคะแล้วก็เอาทองยาเอาท่อยางเนี่ยค่ะ ประกอบกลับเหมือนเดิมนะคะเรียบร้อยนะคะรถตู้ COMMUTER จ้ะ
ยางเข้าที่เดิม
เดี๋ยวประกอบกลับเข้าที่เดิมนะคะ P-SAVE ค่ะ รถตู้ COMMUTER นะคะ กองเหลี่ยมกองกลมมีหมดนะคะ แต่ขอให้แจ้งรถแจ้งรุ่นนะคะ ว่าเป็นกองกลมหรือกองเหลี่ยมนะคะ อันนี้เราใส่กองกลมอยู่นะคะ นี่ประกอบกลับนะคะต้องยกเบาะค่ะ
อันนี้ตัวแรก
ค่ะนี่เป็นตัวแรกนะคะ ต้องยกเบาะค่ะนะคะ อันนี้เป็นรถ COMMUTER หลังคาสูงนะคะ COMMUTER หลังคาสูงนะคะ โฉมนี้นะคะ มีกองเหลี่ยมมากองกลมนะคะ ต้องดูใต้ท้องนะคะ ว่าตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นกองนะคะ ต้องดูใต้ฝั่งนี้ค่ะ เป็นกองนะคะ ว่ากองเหลี่ยมกับกองกลมนะคะ มุดใต้ท้องนะคะ นอนใสนะคะ นี่ค่ะ กองกลม คลิปตามนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ